ต้นอะไรเอ่ยใบสวยลายสดใสบานเช้าหุบเย็นยังกระเต้นระบำ ครับคุณผู้ชมครับเราจะหาคำตอบกันในคลิปนี้นี่เองครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งครับบ้านสวนไม้ประดับนำคุณผู้ชมเข้ามาทำความรู้จักกับต้นคล้านะครับต้นคล้าซึ่งผมเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้นะฮะบานเช้าหุบเย็นนะฮะเหมือนกับเต้นระบำเลยเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะไปชมกันครับ ว่าในช่วงแรกฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดครับ คุณผู้ชมครับสิ่งมีชีวิตบนโลกนั้นล้วนแล้วแต่มีความพิเศษในตนเองนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งโลกของต้นไม้นะครับอย่างไมยราบนะครับที่หุบเมื่อเวลาเราเอามือไปสัมผัสนะฮะหรือ หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะฮะที่ใช้ใบในการดักจับเหยื่อนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีต้นไม้ที่หลากหลายสายพันธุ์นะฮะที่มีลักษณะพิเศษประจำตัวนะครับคล้ายๆแบบนี้หนึ่งในนั้นนั่นก็คือต้นคาลาเชียครับหรือต้นคล้านั่นเองครับ ต้นคล้าเป็นไม้ล้มลุกครับที่มีลวดลายบนใบอย่างที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นที่ใกล้ๆกันเนี่ยฮะตรงนี้เป็นคล้าแววมยุรานะครับคล้าขุนแผน ตรงนี้เป็นคล้ากาเบาเขียวครับ คล้ากาเบาลายนะฮะคล้าพญาคล้าทองนะครับ แล้วก็คล้านกยุงแดงนกยุงเขียวนะฮะซึ่งแต่ละชนิดก็มีลวดลายซึ่งเป็นเอกลักษณ์บนใบอย่างชัดเจนนะครับ และด้วยความที่ต้นคล้านะครับเขาจะบานในตอนเช้านะครับแล้วหุบในตอนเย็นนะครับดังนั้นลักษณะการหุบนี้นะฮะ ต่างชาติมองว่าเป็นลักษณะการขอพรนะฮะดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อต้นคล้าว่าเป็น prayer plant นะครับหรือพืชอธิษฐานนั่นเองนะครับทีนี้เราก็จะมาหาคำตอบพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ คนโบราณเชื่อกันว่าบ้านใดก็ตามที่ปลูกต้นคล้านะครับก็จะช่วยคุ้มครองรักษาให้มีความสงบสุขนะฮะ เนื่องจากคำว่าคล้ามีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าคลุ้มนะครับ ที่แปลว่าการคุ้มครองนะครับนอกจากนั้นมันก็ยังพ้องเสียงกับคำว่าคลาคลาดหรือแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะครับข้อมูลส่วนนี้ต้องขอขอบคุณ The Standard นะครับ ดังนั้นคำว่าคล้าจึงเป็นไม้มงคลที่หลายๆคนนิยมปลูกไว้ ในบ้านนะครับนอกจากความสวยงามแล้วก็ยังเป็นสิริมงคลด้วยนั่นเองครับ ต้นคล้าเป็นไม้ล้มลุกครับที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะฮะแล้วก็ แตกใบขึ้นมาเป็นกออย่างที่ท่านเห็นตอนนี้นะฮะแต่ละพันธุ์ก็จะมีลักษณะพิเศษนะครับมีลวดลายไม่เหมือนกัน นะครับ ใบของคล้าก็จะมีลักษณะเหมือนกระดาษอ่อนนี่นะฮะเวลาเรามือสัมผัสตรงนี้นี่นะครับ เหมือนกระดาษเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากเวลาแตกใบใหม่นะฮะนี่ฮะดูการแตกใบใหม่ของเขาสังเกตว่า จะเหมือนมวนบุหรี่เลยนะฮะมวนยาสูบเลยนะครับ จากนั้นก็จะคลี่ออกนะฮะแล้วก็จะอวดลวดลายนะครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะฮะ ต้นคล้าเนี่ยใบของเขาเนี่ย หลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายพันนะฮะหน้าใบกับหลังใบจะไม่เหมือนกันนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีทั้งรูปทรงใบนะฮะที่แตกต่างกันนี้ท่านเห็นตอนนี้นะฮะอย่างตัวนี้จะเป็นรูปทรงอาจจะเป็นเหมือนวงรีวงกลมนะฮะ ส่วน อย่าง คล้ากาเหว่านะฮะคล้ากาเหว่าเขียวนี่นะฮะก็จะเป็นลักษณะของเรียวแหลมนะครับ แล้วก็สีสันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ คุณสมบัติของคล้านะครับนอกจากให้ความสวยงามและความเป็นมงคลแล้วนะครับก็ยัง เป็นพืชที่ฟอกอากาศได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับดังนั้นหลายๆท่านก็จะ นำมาปลูกประดับไว้ภายในบ้านเรือนนะครับ ก็มีส่วนช่วยในการฟอกอากาศนั่นเองนะครับ ทีนี้ มีคนถามว่า ในต่างประเทศนิยมนำมาปลูกไหมในบ้านหรือเปล่า ในต่างประเทศนั้นทราบว่ามีการนิยมนำมาปลูกประดับไว้ในบ้านนะครับโดยเฉพาะต้นคล้ากับยางอินเดียมอนสเตอร่านะครับเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นนะฮะนี่ยางอินเดียนะครับแล้วมอนสเตอร่าเนี่ยก็ต่างชาติก็นิยมที่จะปลูกไว้ในบ้านนั่นเองนะครับ ลองดูนะฮะลอง หลายท่านถ้าอยากจะ ได้ไอเดียเกี่ยวกับการ ตกแต่งบ้านนะครับทางข้อมูลของ The Standard นะครับเขาบอกว่าให้ลอง search คำว่า Calathea นะครับใน Pinterest นะครับดูนะฮะก็จะมี เขาเรียกว่ามีโมเดลให้เราได้ไปดูว่าเราจะตกแต่งบ้านด้วยวิธีการใดนะครับลองนำไปดูนะฮะลองเข้า search เข้าไปดูนะครับ ทีนี้ขออนุญาตอีกนิดหนึ่งนะฮะ สั้นๆก่อนที่เราจะไปดูคล้าชนิดแรกนะครับนั่นก็คือคล้าแววมยุรานะครับ เขาบอกว่าต้นคล้าเนี่ยนะฮะนิยมปลูกไว้ในที่ร่มนะครับแดดรำไรนะฮะเนื่องจากว่าความบางของใบนะครับก็จะไวต่อแสงเป็นพิเศษดังนั้นการที่เราวางเขาในที่กลางแจ้งนะครับก็มีโอกาสเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะของผมก็หลายใบเหมือนกันนะฮะไม่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ดังนั้นก็ เวลาปลูกเขาเสร็จก็พยายามนะครับเอาไปเลี้ยงไว้ในที่ที่ เจอแดดให้น้อยที่สุดนะครับแต่ว่าก็ต้องเจอแดดบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนะครับแดดในช่วงเช้านั้นเป็นแดดที่ดีมากเราสามารถที่จะนำเขามารับแดดในช่วงเช้าได้นะครับ อย่างที่ผมพูดไปในตอนแรกนะครับว่าเขาจะหุบในตอนเย็นบานในตอนเช้านะครับ ทีนี้มีคนถามว่า แล้วมี เนื้อหามีข้อมูลอย่างไรที่ คล้าต้องมีการหุบ มีหลายท่านบอกว่าการที่คล้านั้นหุบหรือชี้ขึ้นฟ้าในยามเย็นนะฮะ เขามีกลเม็ดเคล็ดลับของเขานะฮะก็เพื่อให้หยาดน้ำค้างหรือละอองน้ำ นะครับ ที่เกิดจากการคายน้ำจากใบนะฮะให้ไหลลงสู่โคนได้ง่ายนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะเขาเรียกว่าอัจฉริยภาพของต้นของคล้าเช่นเดียวกันนะฮะ คุณผู้ชมครับทีนี้เรามาดูคล้าชนิดแรกเลยนะครับนั่นก็คือคล้าแววมยุราครับ ตามข้อมูลบอกว่าเป็น ต้นไม้ที่เกิดอยู่ในแถบตะวันออกของประเทศบราซิลนะครับ ก็จะมีชื่อ สามัญมันจะเป็น peacock plant หรือ peacock ก็คือนกยูงนั่นเองนะฮะดู เหมือนกับนกยูงลำแพนประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้มาดูลักษณะลำต้นของคล้าแววมยุรานะครับ ลำต้นอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีความสูงพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเขาเต็มที่จริงๆนะฮะเขาอาจจะสูงได้ถึง35เซนติเมตรเลยทีเดียว นะครับอย่างที่ท่านเห็นก็ เป็นพุ่มนะฮะของผมปลูกนี่โอ้โหแน่นมากเลยนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่ามีเง่าอยู่ใต้ดินนะฮะ ทีนี้มาดูส่วนที่สวยที่สุดของเขานั่นก็คือเรื่องของใบฮะ ที่สำคัญที่สุดของคล้าในหลายชนิดนี่นะฮะคล้าเขาจะมีความพิเศษก็คือว่าเราซื้อคล้า1ต้นเท่ากับได้คล้าอยู่2ชนิดเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถ้าสังเกตดูดีๆนะฮะหน้าใบ นี่ฮะของคล้าแววมยุรานะครับด้านบนจะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับด้านล่างเป็นสีอะไรฮะนี่ฮะสีม่วงแดงนะครับดังนั้นเวลาตอนเช้าบานโอเคจะเห็นเป็นสีเขียวแต่พอกลางคืนตอนเย็นตกตอนเย็นมันหุบเราจะได้เห็นสีม่วงแดงดังนั้นเสมือนเราได้ต้นไม้2ต้นเลยทีเดียว2ชนิดเลยทีเดียวนะครับ ครับทีนี้เรามาดูใบนะฮะอย่างที่ท่านเห็นนะครับ รูปก็จะเป็นรูปวงรีนะฮะกว้างนะครับรูปวงรีนะกว้างแล้วก็ยาวนะครับ ปลายก็จะมีลักษณะอย่างที่เห็นก็จะปลายแหลมนิดหนึ่งนะครับส่วนขอบก็จะเรียบนะฮะ นะครับแล้วก็ข้างในก็จะมีลายแต้มสังเกตว่าลายแต้มที่อยู่ด้านในนี่นะฮะหลายๆท่านก็มองว่าเป็นเสมือน ต้นไม้อยู่บนใบไม้นะฮะเหมือนมีกิ่งก้านสาขาออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดความสวยงามทีเดียวนะครับเรียงสลับกันไปเหมือนกับกิ่งไม้เลยใช่ไหมครับ นี่แหละฮะ สวยงามเลยนะครับส่วนขอบก็จะขลิบไปด้วยสีเขียวนะฮะถ้าต้นยังอ่อนอยู่ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนแต่พอต้นแก่ขึ้นมาก็จะเป็นขอบสีเขียวเข้มนะครับอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะฮะใต้ใบเราดูใต้ใบเห็นไหมครับ สี สีเขาเรียกว่าเขียวอมเทาหรือสีม่วงแดงนะฮะสีออกสีม่วงเลยทีเดียวนะครับ ก็ ทำให้เราได้เห็นความอัศจรรย์ของ ใบไม้นะฮะของคล้าว่าด้านหน้าสีเขียวด้านหลังเป็นอีกสีหนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการขยายพันธุ์นะครับ การขยายพันธุ์ก็จะมี วิธีการที่ ทำนิยมทำมากที่สุดก็คือการแยกหน่อนะครับ หรือปักชำเง่านั่นเองนะฮะซึ่งเนี่ยฮะ ก็จะมีเง่าของเขาและก็หน่อของเขาขึ้นมานะครับ วิธีการปลูกไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปจะมีการขยายพันธุ์ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ส่วนธาตุอาหารในดินที่คล้าแววมิลาต้องการก็เป็นดินทั่วไปนะฮะดินที่ต้องการน้ำมากนะครับ ส่วนแดดก็เป็นแดดรำไรนะครับ ทีนี้เรามาดูประโยชน์อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าการปลูกต้นไม้นะครับแน่นอนที่สุดก็เน้นที่ประโยชน์นะครับ ประโยชน์นั้นก็สามารถที่จะ แยกได้เป็น2แบบนะครับ แบบแรกก็คือในเรื่องของด้านความเชื่อด้านความเป็นมงคลนั่นเองนะครับ เพราะว่าคนไทยโบราณเชื่อกันว่าบ้านใดก็ตามที่ปลูกคล้าไว้ประจำบ้านนะครับ ก็จะช่วยคุ้มครองปกปักรักษาผู้อยู่อาศัยให้มีความสงบสุขนะครับ เพราะอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ว่าคำว่าคล้าก็คือคลุ้มหมายถึงการคุ้มครองปกป้องรักษานั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับสิ่งที่เราได้ จากการปลูกคล้านั้นก็คือความสวยงามอย่างที่ได้เล่าไปแล้วเมื่อกี้ว่าความสวยงามของใบลวดลายบนใบทั้งหน้าใบหลังใบก็ทำให้เกิดความสวยงามเย็นสบายตานอกจากนั้นก็ยังเป็นพืชที่ฟอกอากาศอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนี่คือพืชชนิดหนึ่งที่ หลายๆท่านตอนนี้คงจะปลูกกันแล้วล่ะหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ปลูกก็ ลองซื้อมาปลูกดูนะครับ ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ครับคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมได้ชมจบไปนั้นเป็น คล้านะครับหรือคาลาเชียนั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสำหรับคลิปนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นคล้าชนิดไหนนั้นเดี๋ยวลองติดตามชมกันครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ